จับแล้วจับแล้ว อ่าครับวันนี้ถ่ายทอดสดระหว่างโปรแกรมเมอร์ ไอที โอ้มองไม่เห็นเลยพี่อัน
มันย้อนแสงไง
แสงมัน
เขาปรับไอ้นี่ลงเปล่า
สงสัยจะใช่
ปรับลงหรือปรับขึ้นไม่รู้อ่ะ
โปรแกรมเมอร์ครองเกมอยู่ครับตอนนี้อเล็กอเล็กวางไปทางขวา ใครก็ไม่รู้ยิง
ไอ้โดมจะปล่อยนะเว้ยโดม
มาดุมเซฟได้สวย เอาครับ อือ
อะไรอ่ะ อะไรวะ
อ้าวหมด หมด หมดยก super sub ครับวันนี้ยิงไปหนึ่งประตูแบบฟุกๆ อ่าครับไอทีคอนเกมบุก เอ็กตัดบอลได้ อ้าวไม่ใช่เอ็กใครไม่รู้ เอาครับก๊อฟ ทำเกมขึ้นมา เมื่อของเกมอยู่เสียบอลตรงกลาง นั่งดีกว่า โอ้ยเหม็นยากันยุงด้วย ไอทีของเกมอยู่ด้านหลัง โปรแกรมเมอร์ตัดได้ ยิง อืม รูปเกมไม่มีชีวิตชีวา เอ้ยโดนอัด ไม่เจ็บครับไม่เจ็บ ด็อกเตอร์ยิง โอ้ไร้สาระมากครับลูกนี้ เกมยอยอแย่แย่ ไม่มีอะไรคืบหน้า ไอทีคองเกมมา โอ้เข้าบอลตรงนี้ไม่ฟาวกรรมการบอกไม่ฟาวหลุดไปแล้ว หลุดไปแล้วหลุดออกไปเลย
อืม อืม
โปรแกรมเมอร์ยังครองเกมได้ สวยครับตัดบอลได้แล้วไอที จ่ายไม่จ่ายจ่ายไม่จ่ายจ่ายไม่จ่าย จ่ายไม่จ่ายไม่จ่ายเพิ่มดอก
อันนี้ภาคหรือพูดคนเดียว
<laughs> ภาคภาคภาค วีซีแขกเปิดมาอเล็กอเล็กอเล็กขาอ่อน โอ้ อ้าวลืมเอากล้องไปด้วย <laughs> ลืม มาจะดู ลืมขยับกล้อง
<laughs> จะวิ่งตามบอกไปมันเกียบเจ้า
โอ้จังหวะนี้ยิงได้ดีครับ บอลรองตอนนี้ขึ้นนำไปแล้ว
ข้าตะภาคไรกล้องก็บ่เอาไปนำ อ้ำเขายิงเขากล้องอยู่หุ่น
เอามาแบบสิบแปดมุมหน่อยดิ เดินหน่อยดิเออเดินแบบเห็นเห็นสิบแปดมุมหน่อย
เฮ้ย
ขึ้นไปปีนต้นไม้ถ่ายมุมสูงหน่อย
หลังโกว่างเอออย่างเงี้ย
เฮ้ยแค่นี้พอแค่นี้พอระดับเมืองอาชีพ ไอทีคลองบอลอยู่ไอทีโอโชสเต็ปซึกซักซึกซักโอ้ฟาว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  เหลืองได้เหลืองได้เหลืองได้ เนี่ย
อะใครได้
อุตส่าห์โกงให้เมื่อกี้เนี่ย
ลองลองเรื่อง
ไอทีครองเกมอยู่ตอนนี้ขยับ ขยับขยับเอ้ย
บอลผ่านคนไม่ผ่าน
เออ เอ้ยโอ้ย ไอทีขึ้นนำสองประตูต่อศูนย์
เดี๋ยวตั้งแต่อีดิทเข้าไป
ออกมาข้างนอกตั้งนานแล้ว
มีกับไม่มีเท่ากัน จ่ายมา
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงขอให้พี่หาหายยืดก่อนเดี๋ยวลงไป
อีทีสองเท้ารอเลยนี่กลัว
เส้นยืดเส้นยืด เดี๋ยวมึงเจอกู
พี่กบเปิดเข้าไปไอทีตัดได้ เล่นไปเล่นมาเหมือนไอทีเยอะกว่า โปรแกรมเมอร์เล่นเยาะเยาะแยะแยะ
ราคายังต่อที่ลูกครึ่งอยู่เลยนี่
ไอทีนำสองประตูต่อศูนย์ครับตอนนี้ ไอทีตัดได้อีกแล้วกลางสนาม โปรแกรมเมอร์เสียบอลอีกแล้ว วางบอลมาฝั่งขวาอเล็กอเล็กวางยาวไว้ตรงกลาง นักเตะอีดิทยิงอุ้ย สามศูนย์
รอดลม
เอาบอลกลับบ้านไปแล้วนี่เอา เอาบอลกลับบ้านไปเลย
ผ่านไปห้านาทีโดนไปสามลูก
มันมุมเว้ย
ลอดโดมจะบ่นทำไม
โว้ยไม่พุ่งแล้วบอกบอลมุม
อย่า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  แบ่งกันเล่นแบ่งกันออกกำลังกาย
ยังยังประตูยังติดลบอยู่ตอนนี้
เอ้ยลอดโดมเข้าบอลได้แน่นมาก จ่ายมาขวาไม่ผ่าน จานเอกดักได้สวยแต่ว่าขาอ่อน
จานเย็กไป
อีดิทยิง โปรแกรมเมอร์ครองบอลโดยล้อโดมขึ้นมาเตะแล้ว โจ โจทำอะไรยึกยักยึกยัก จ่ายมาริมเส้นได้สวย ไม่ออก เอบิวมันหมด ผ่านไปห้านาทีไอทีนำอยู่สามศูนย์ รูปเกมโปรแกรมเมอร์ยังไม่มีอะไร ไร้สาระเหมือนเดิม กัปตันเบี้ยวครองเกมอยู่มิสซี่แขกจ่ายบอลออกมาไม่ผ่านล้อโดม อะไรที่ช้าไปแล้วครับ เคลียร์เคลียร์ เคลียร์เอ้ย เอ้ยเอ้ย
ผมมองไม่เห็นไง
ยิง โอ้ นักเตะซื้อเข้ามาใหม่
เราต้องลง
ไอทีครองเกมอยู่กระชากลากหลบไป เสร็จล้อโดมอีก โอ้ล้อโดมเล่นดีมากครับวันนี้สต็อปเปอร์ เจ็ดนาที เจ็ดนาทีเจ็ดนาที
นึกว่าสกอร์อะไรแล้ว
ตอนนี้ โปรแกรมเมอร์เล่นไม่เป็นเกมครับตอนนี้โค้ชต้องทำอะไรสักอย่าง มิสซี่แขกกระชากเข้าไปกระชากเข้าไป ยิง ยิงเอ้ย ใช้โอกาสเปลืองครับ ใช้โอกาสเปลืองใช้โอกาสเปลือง
ไอ้อ้ำเหลือกี่ทีวะ
เพิ่งผ่านไปแปดนาทีพี่ อีกครึ่งหนึ่ง กัปตันเบี้ยวเตะมุม
งั้นพี่ต้องลงไม่ได้ใช่ไหม
โยนเข้ามาตรงกลางมองลูกนี้ไม่โดน โอ้โหแสงไฟ
แป๊บนึงแป๊บนึงใส่เท้าก่อน
แสงไฟย้อนแสง
ลงไปก่อนลงไปก่อนเดี๋ยวใส่เท้าไปก่อน
ไอทีเปิดมุมมันครั้งที่สองติดต่อกัน โยนเข้ามาก๊อปดักได้ มาแล้วครับล้อโดม playmaker วันนี้ ส่งมาที่เมียให้น้ำมากิน ไปไป
ทำไมกูต้องอ้างสถาบันครอบครัวด้วย
ยิง ยิงไม่ดูโกเลย
อันนี้ด่านักเตะ
ยิงไม่เล็งเลย
ไปเหลืออีกเยอะ เกียร์เทียม
เพิ่งแปด
ครึ่งทาง
เมื่อเปิดบอลเข้ามาจับบอลลง จ่ายเข้าไปกลาง จ่ายเข้าไปกลางมิสซี่แขกตัดได้
หัวใจหลายกา
บิวเปิดเอ้ย
เป็นเตรียมตัวฟันซ้ายแล้ว
หมดเอ็ก อืมเอ้า ไอทีดักได้แล้วลอดโดมโอ้โหเล่นดีเล่นดี พี่กบทำยังไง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 ไม่ทำเลยเสียบอล
เฮ้ยพร้อมยัง
โอ้จานเอ็กลุยอย่างเดียวเว้ย
เล่นดีครับจานเอ็กวันนี้
โซ่กัตตุโซ่
คืออีหยังมาวะมึงเนี่ย
นัดที่แล้วโดนไปเยอะ นัดนี้แก้แค้นคืนได้หรือเปล่า มาแล้วอเล็กอเล็กของเกมอเล็กยังไง เปิดเข้ามากลางไม่มีเลย เสียเบี้ยวสมชื่อ โอ้ย อ้าว อาทิตย์ อาทิตย์ดวงสว่างครับเพิ่งพ้นคดีกลับมา เปิดเข้าไปตรงกลาง อื้อ โปรแกรมเมอร์อาทิตย์ลงมาแล้วลูกเกมดีขึ้น ผ่านไปสิบนาทีลูกเกมโปรแกรมเมอร์เริ่มดีขึ้นครับขยับเข้ามายิง ไม่ผ่าน
วันเดอร์ซานี่
วันเดอร์ซาเหนียว
ซาเนี่ยยีรับ
โอ้ปวดแขน เมื่อไหร่จะจบวะเนี่ย
ขากล้องถ่ายทอดสดไอทีใส่ปะ
เซฟสวย เสียเบี้ยวอืม เราโดมนี้เล่นได้ดี สุดยอดไปเลยเยี่ยมมาก เอาละครับโปรแกรมเมอร์ไม่ลงไม่ลงไม่ลงอ้าวทัดทัด เหลืองได้เหลืองได้ ทัดทัดทัดเห็นอยู่
ทัดอยู่ทัดเท่านี้ละ
ไปแล้วครับเฮียตี้เฮียตี้ยังไง
เลยเออ
เล่นง่ายๆสวยกลางว่างแล้วอุ้ยจานเอ็ก หมอเอ็กวันนี้ครองเกมดี เออนักเตะอีดิท
เบี้ยวซับไกลไหม
เสียเบี้ยว อุ้ย
<laughs>
ด็อกเตอร์ถึงกับปิว ช่วยดิช่วยดิด็อกเตอร์ช่วยดิ โปรแกรมเมอร์ยังทำอะไรไม่ได้ครับตีไข่แตกไม่ได้ เหลือเวลาอีกสี่นาทีสุดท้าย กัปตันเบี้ยวยังไงกัปตันเบี้ยวยังไง สายกลางมิสแขกผ่านบอลโอ้โหอเล็กอืม เป็นยังไงบ้างครับ โอ้ สี่ศูนย์ ตัวอีดิทยิง
หลายกะ
ตัวอีดิทยิงไม่นับนะ ตัวขี้โกง ไม่นับไม่นับ นี่ นี่ออกตัว
ตอนนี้ยังประตูยังติดลบอยู่
ออกตัวเสยกับตันเบี้ยวเอาหมดเสย
เกียร์เทียนี่
สิบเอ็ดสิบสองละ โปรแกรมเมอร์โดนไปสี่แล้ววันนี้
ก็ไม่ได้ค่าตัวแน่นอนวันนี้นี่
นี่ นี่แค่น้ำจิ้ม
<laughs> เตะออกอีก
วันนี้นักเตะอีดิทระเบิดฟอร์มครับยิงไปแฮตทริกแล้วอเล็ก ยังเหมือนเดิมปวกเปียกครับวันนี้อเล็ก ไปแล้วครับกัปตันตี้ กัปตันตี้ บัญชาการเกมลุก ด็อกเตอร์ช้าตลอด มีซี่แขกของเกมในแดนหลังครับไอทีของบอลอยู่โอ้ยลอกจังหวะนี้ เอ้ย เอ้ย
ล็อกแบบงาม
อย่าอย่าอย่า ไม่มีข้อแก้ตัวครับ ด็อกเตอร์ ไม่มีข้อแก้ตัวจับภาพได้ด้วยเมื่อกี้เนี่ย รอหัวเลาะได้เลยพรุ่งนี้
ตัดแค่ตอนล็อกแล้วก็ตัดตัดคอ
มาแล้วครับ ตัดบอลได้แล้วด็อกเตอร์แก้เขิน ด็อกเตอร์แก้เขินหรือเปล่ายิงโอ้ย จันเองออกบอลเร็ว
ลูกยิงซึมภาษาได้เมื่อกี้นี่
เอาครับสวยมากรอโดมไปเองไปเองจี้จี้จี้ จี้จี้
ดึงกางเกงไว้เลยนะ
จี้
มันก็ล้มเอง
ไปไปไปเอ้ย สุภาษาเสย สองนาที เออ สกอร์อยู่ที่สี่ศูนย์ครับใครยิงบ้างจำไว้ด้วยเด้อ
จำง่ายมากเลยสี่คนสี่ลูกคนเดียวเลย
อืม เปิดมุมไอทีโยนเข้ามาโดยมิสซี่แขก เออเข้ามาตรงนี้อเล็ก ไม่โดนอีกแล้ว ฟอร์มตกครับวันนี้ อืม ฟอร์มตกฟอร์มตก พี่กบพี่กบยังไง จ่ายเข้ากลางด็อกเตอร์ด็อกเตอร์เสียบอลอีกแล้วตามฟอร์ม เสียเบี้ยวยังไง จ่ายมาพี่เล็กพี่เล็กไม่ยิงส่งให้ล้อโดมเสย ไปบิว อ้าวลืมเอากล้องไปด้วยแล้ว นาทีสุดท้าย ตั้งแต่อีดิทยิง
กี่ทีเอง
หมดแล้วนี่นาทีสุดท้าย
ที่อันหมดแรงก่อน
ไปแล้วครับโปเกมเมอร์ ยิงยิง โอ้ยไม่ยิงเอง
ไปอีดีทีก็
อึ๊บ กัปตันเบี้ยวโอ้ย กัปตันเบี้ยว
เอาไปอยู่สองหลังสองหลัง เอาไปอยู่กับเบอร์ศูนย์เลยนี่
ออกเองออกเองออกเองเมื่อกี้ออกเอง
เอาไปอยู่กับเบอร์ศูนย์นี่
ออกเองออกเองออกเองชัดเจน
เบอร์ศูนย์โดนโทษแบนเลยวันนี้นี่
อ้าวหนึ่งหลังครับให้หลังสุดท้าย ทดเวลาบาดเจ็บ หนึ่งหลังหนึ่งหลัง สกอร์ตอนนี้ไอทีนำอยู่สี่ประตูต่อศูนย์ ตอนโดมโอ้โหนี้ top form ครับ
ผม
เอ้ย
หมุนตัวเล่นเลย
เอ้ย ด็อกเตอร์ตามฟอร์มเสียบอลเหมือนเดิม
เอาหลังสุดท้ายหลังสุดท้าย
หมดแล้ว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 